คันบ่มีใจต่อกันบ่คิดฮอดกันบ่มาแม่นบ่ ใส่ผู้ใดเป็นแฟนพันธุ์แท้ใจเกินร้อยเสียงดังๆในจ้า เสียงดังแล้วบ่พ่ออยากให้พี่น้องเติมเต็มสร้างบรรยากาศโดยกันมื้อนี้ครับแล้วก็เติมแสงให้กับท้าวบอยศิริชัยเนี่ยพี่น้องเปิดแฟลชโทรศัพท์แม่เออแม่ข่อยง่วกแล้วบัดนี้เฮ็ดให้กูแม่สูพะนะว่า เปิดไฟฉายคืนนะแม่แม่จ้ายกสูงสูงแล้วก็อีกหนึ่งผลงานโชว์นี่พิเศษให้พี่กับน้องผู้ใดมีแฟลชในมือขอให้ถูกหวยวันที่สิบหกเด้อ ขอให้โชคดีไปตลอดทั้งปีฮะผู้ใดบ่มีแฟลชในมือให้ผิดกันกับผัวเด้อสาธุ
ข้าวเปิดเด้ออีแม่เด้อ
เออผู้ใดบ่เปิดแฟลชให้บอยศิริชัยมื้อนี้ให้ผิดกันกับผัว อีกหนึ่งผลงานโชว์ขอให้เป็นความสุขความสดใสกับพี่กับน้องหน้าเวทีพี่น้องนักแสดงบุญทุกทุกท่านครับ ยกสูงๆได้ไหมครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ สวยมากเลยครับ เติมแสงให้ผมแน่ คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผ มันบ่สำคัญมันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาโดนปันใด ในหัวใจบ่เคยร้างลายังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน
เมื่อสวรรค์แยกกายห่อสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยัง
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ สวยมากเลยครับ
แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยัง
ไอ้แม่คือเป็นตาหักแท้
บ่มีที่สั่งย้อนหาคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจยังคงเดิม
บ่มีหยังมาพังทลายความหักเขาสองลงได้แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หากที่แลกด้วยแหงกอดฟางยังมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคย หลีกยัง
ในวันนี้เราเจอกันแล้ว ยังบอกแล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังจังบ่สนใจ ให้ครองอายกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร่ ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอ
สมความคือทอดได้กลับมาหาพี่น้อง นาดูนกับงานสำคัญปีนี้ ปีที่ผ่านมาบ่ได้มากเกือบเป็นใจขาด เสียงหน้าเวทีดังๆเนี่ย
บ่มีอิหยังมาพังทลาย
ความหักของสองลงได้
ยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม
หากที่แลกแหลกก็ตามถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวที่เข้ามาแซมบ่เคยหยีดยาม
ในวันนี้เราเจอกันแล้ว ยังบอกแล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังจังบ่สนใจ ให้ครองอายกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร่ ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ ชาติไหน ก็รอ
เสียงหน้าเวทีดังๆสักครั้งได้ไหมครับ ดังๆ ขอบพระคุณแสงทุกดวงครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจห้อยยิ้มเสียงปรบมืออันสดใสของพี่ของน้อง พี่น้องทุกทุกท่านที่มาในวันนี้ คือคนสำคัญแล้วก็ให้ความอุปการะให้การสนับสนุนกับหมอลำใจเกินร้อยครับ ขอให้ทุกท่านที่มาในวันนี้สมหวังในความรักนะครับ ขอให้ได้พบกับความรักที่ดี มีเพื่อนพี่น้อง มีครอบครัว มีคนที่อยู่รอบตัวที่ให้ความอบอุ่นและก็จริงใจกับเรา ที่สำคัญขอให้มีคู่ชีวิตที่ดีนะครับ ขอให้มีสามีภรรยาที่รักเดียวใจเดียว แล้วก็ support เป็นกำลังใจกับพวกเราในทุกๆวันครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ
เสียงปรบมือ